ค่ะขับรถปีนเขามาวังหันเนาะรถสวนกันพี่น้องเอ้ย ถ้าข่อยขับรถบ่ชินแน่ขึ้นเขาชันจังซี่เลยอ่ะ ถ้าบ่ขับเที่ยวมานี่เกือบสิบปีนี่คือตายคือกันล่ะพี่น้องซนกันตาย ช่วงนี้ถนนแห้งลื่น เดี๋ยวเอาอ่ะ ไก่ทอดไปให้หมาเนาะ ไก่ต้มมันก็บ่กินเด้มันกินแต่ไก่ทอดบักบางแก้วบักหัวฟู ผู้ใดมาที่บ่คุ้นหน้าก็ก็สิกัดแน่เนาะพี่น้อง บรรยากาศคือเก่าค่ะ มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งอันนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง มืออื่นว่างก็มาเด้อพี่น้องเลขธูปเอามาแต่วัดผู้ยอดรวยเดี๋ยวมาจุดกันมืออื่น งวดที่แล้วบนล่างเนาะค่ะ ช่วงนี้ข่อยเดินสายทำบุญแต่ข่อยตั้งปณิธานไว้ว่าข่อยจะหา ข่อยถือเลขอะอย่างที่เห็นนะพี่น้องข่อยก็เอาเงินไปถวายอ่าวัดถ้ำสาริกาเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังอ่ะซื้อที่สีอ่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนาะค่ะพี่น้อง ตามกำลังของเฮาค่ะเฮ็ดหยังอย่าเฮ็ดเกินกำลังเนาะค่ะพี่น้อง จังหวัดนครนายกอ่ะแม่อ่ะ แม่สุนันทาเนาะค่ะเจ้าแม่เมืองอ่า ลับแลเนาะค่ะก็ให้สามศูนย์เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปกะหนาสิมีโชคกันทั่วหน้าเนาะค่ะ สำหรับอ่างวดหน้าเนาะค่ะบ่แม่นงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี่เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะให้เร็วเป็นพิเศษเนาะค่ะ อ่าวันที่สิบหกหวยออกเนาะค่ะพี่น้องอืม เจี๊ยบก็จะให้เป็นวันที่อ่าประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบแปดเลยเนาะค่ะหลังหวยออกกะจะให้แนวทางเร็วเนาะค่ะงวดหน้าเพราะว่างวดนี้ตะเวนทำบุญหนักแน่เนาะค่ะพี่น้อง จอดปุ๊บกะ ใส่ปรับเลยมัน บรรยากาศค่ะ เมื่อวานกะมีโชคมีลาภเนาะค่ะทะเบียนรถ บ่แต่ขับขึ้นอ่าขับขึ้นขับลงต่างจังหวัดนี่ไปไสก็สร้างถ้าได้เดินทางไกลๆทะเบียนรถข่อยนี่ รถคู่บารมีข่อยเนี่ยออกรถ เดี๋ยวเอาไก่ทอดไปให้หมาก่อนพี่น้อง เอาหยังอีกเนาะเบิ่ง ศีลทานภาวนาค่ะเฮ็ดได้รวยอย่างเดียว บ่แม่นบ่อยากให้ดอกพี่น้องเวลาส่วนสวดมนต์ก็สวดแหน่ส่วนทำบุญก็เฮ็ดแหน่ บ่แม่นจ้องสิจะถามแต่เลขไผมันสิฮู้สิออกหยังฮู้ปานนั้นขายรถขายบ้านขายนาพอมุ่นพ่อมุ่นแม่ไปซื้อเอาตัว สิเฮ็ดงานให้เมื่อยเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ ที่ข่อยถูกเลขนับครั้งบ่ถ้วนน่ะมันฟลุกซื่อๆดอกพี่น้องบ่แม่นบุญบารมีอิหยังหลายดอก จักหลายบ่หลายก็เบิ่งเอาโลดข่อยตะเวนทำบุญให้พิจารณาเอาเองเขาเว้าไปก็สิหาว่าคุย ว่าจนก็ว่า อวดพ่อให้ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็สิว่าอวดรวยอีก อิหยังก็ผิดเบิดแหละมนุษย์มันบ่มีเมืองพอดอก ว่างก็มามื้ออื่นวันอาทิตย์มาใส่บาตรนำกันพี่น้องมื้อนี้วันพระพร้อมสวดมนต์เจริญภาวนากัน ฟูมา ดีเพิ่นจังว่าพี่พี่น้อง มีจังว่าลูกว่าหลาน กินเดี๋ยวเอื่อยมาล้าง เดี๋ยวเอื่อยลงไปผุนก่อน อย่ากัดกันเด้อ เดี๋ยวเอื่อยซิมก่อนมันแซ่บบ่ คนก็กินได้หมาก็กินได้คือกันล่ะโครงไก่เวลาไปซื้ออย่าไปว่าซื้อให้หมาเด้อเพราะว่าคนก็กิน <laughs> ทอดใหม่ๆ แบ่งกันเด้อลูกอย่าตีกัน ไปซื้อโครงไก่ไว้ซับให้หมาว่าจ้ะฉันก็ยังกินเอาไปผัดกะเพรานี่ แซ่บโครงไก่อ่าฮะ บรรยากาศอยู่วัดเนี่ยมันแรงหกโมงแรงพี่น้อง หกโมงอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปบอกกล่าวปูขึ้นเขาห่างเกือบตายบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งรถสวนกัน ก็บ่ยั่งถ้าบ่ชินแน่นี่ตายคักเทิงชันเทิงเมิน รถเขาเจ้ามันลงบ่ได้มันเมิน อืมมีอยู่สองตัวไปค่ะเดี๋ยวไปกัน ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาอ่ามาจุดธูปไหว้พระแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวเนาะค่ะปู่องค์ดำนาคราชปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือของเฮาเนาะค่ะพี่น้องว่ามื้ออื่นเฮาจะ ขึ้นเขาไปอ่าถวายผลหมากหลากไม้หมากพลูพวงมาลัยเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวอ่าตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านปู่แล้วก็จุดธูปไหว้พระพร้อมๆกันค่ะ มื้อแลงจะพาพี่น้องเนาะค่ะสวดมนต์เนาะค่ะ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะแผ่เมตตาให้เจ้าของเนาะค่ะแล้วก็ ดวงจิตดวงวิญญาณเปรตสัมภเวสีอสุรกายเนาะค่ะ ทุกๆตนค่ะพี่น้องยิ่งแผ่เมตตา ยิ่งเกิดบารมีค่ะเดี๋ยวจุดธูปสามดอกเนาะค่ะไหว้พระ พร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ว่างก็มาเด้อพี่น้องมื้ออื่น คิดดีทำดีพูดดีค่ะ อยู่นี่ก็จะมีเนาะค่ะ ปูนาคราชลูกแก้วนาคราชแล้วก็เศียรนาคราชเนาะค่ะ ยังบ่ได้ที่ที่จะ ไปว่างเนาะค่ะ ผู้ใดอยากมาถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะพี่น้องก็ สามารถมาได้เนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ฟุกอีกเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เชื่อเรื่องบุญบารมีก็ให้ว่าฟุกซะพี่น้องเขาบนเขาล่างซื่อๆดีบอกสามโตพร้อม แต่งวดนี้เลขปูอ่า องค์ดำวัดผู้ยอดรวยกับปูองค์ดำเขาชมพูเจี๊ยบว่ามันต้องตรงกันเจี๊ยบว่ามันออกสามโตผู้ใดมาได้ก็มาเด้อค่ะมื้ออื่นบางที่ก็ อาจจะหลงลืมลง YouTube ให้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ข่อยยุ่งอยู่ บ่ต้องทักมาถามค่ะให้ก็ถ้าข่อยสิให้ข่อยก็ลง YouTube เองอ่ะล่ะ ทักมาถามว่าแม่นข่อยเป็นอ่าลูกหนี้เว้ย บายพากันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไหว้พระแล้วเฮาก็จุดธูปห้าดอกเนาะค่ะ บอกกล่าวปู่ของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีความเชื่อความศรัทธาปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเสมอ ผู้ใดที่บ่มีความเชื่อความศรัทธามันก็ สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมไผมันเนาะค่ะ บางคนก็ว่าข่อยบ้าแต่ก็ ยังอยากถือเลขนำข่อยเนาะก็แปลกมนุษย์ บางคนเด้ค่ะจะแม่นบ่มีเมืองพอ ขนาดข่อยป่วยสิตาย แทนที่สิถามข่อยเนี่ยว่าข่อยเศร้าหรือบ่ มื้อใดสิให้เลขสิให้อยู่บ่ให้ก็ข่อยเป็นลูกนี่บ่เคยเป็นหนี้ผู้ใดเด้อค่ะมีแต่เขาเป็นหนี้ค่ะ แล้วก็บ่ถามพร้อมผู้ใดที่เป็นหนี้เฮาอะพี่น้องเป็นหนี้ข่อยก็สร้างบ่ถามค่ะ เพราะว่าข่อยบ่มาเกิดอีกแล้วทำบุญข่อยอธิษฐานจิตบ่อยากมาเกิดอีกแล้วเมื่อยบ่เกิดเป็นหยังทั้งนั้น เมื่อยไปอยู่ภพภูมิทิพย์ สร้างบารมีดีกว่า ไหว้ปู่แล้วก็นึกถึงบุญบารมีบุญกุศลที่เฮาได้เฮ็ดได้ปฏิบัติมาเนาะค่ะ ยกให้ท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง บอกกล่าวท่านปู่ พร้อมๆกันค่ะพี่น้อง สาธุ บุญกุศลใดบารมีใดที่ลูกปฏิบัติมาโดยดีโดยชอบแล้ว ลูกขอยกให้ท่านปู่องค์ดำนาคราช แห่งปู่ยอดรวยปู่องค์ดำนาคราชแห่งเขาชมพู ปู่สมิงพลายเจ้าแห่งเขาชมพู ปู่ฤาษีนาเสือมื้ออื่นลูกหลานสิถวาย อ่าผลผลบุญแล้วก็ถวายผลหมากหลากไม้ แด่ท่านปู่ทุกๆพระองค์ที่ลูกเอ่ยนามมาขอบารมีท่านปู่มื้ออื่นได้โปรดลงมาโปรดมาผายว่าเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานแล้วก็พี่น้องทุกๆคนที่ศรัทธาต่อองค์ท่านปู่นะเจ้าค่ะท่านปู่ แม่ย่าเกศศิรินทาแม่ย่าเกศศิรินทรเจ้าค่ะ มื้ออื่นลงมาหาลูกแน่นะเจ้าค่ะ เจ็บเหลือเกิน ลูกหูอยู่ว่าบางเทื่อลูกอะยุ่งกรรมของคนอื่น มากเกินไป แม่ย่าเกศศิรินทาแม่ย่าเกศศิรินทร ลงมาหาลูก รักษาให้ลูกแน่นะเจ้าค่ะลูกให้คำมั่นสัญญา ที่ลูกเคยไป ลูกสิ รักษาเจ้าค่ะ รักษาสัจจะค่ะ สาธุสาธุสาธุ ค่ะพี่น้องเฮาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงบารมีท่านปู่เนาะค่ะ มื้ออื่นค่ะพี่น้องผู้ใดสะดวกย้ำหลายรอบเนาะค่ะ มาใดกะมาเนาะค่ะบ่ไกลค่ะพี่น้องทักแชทมาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะ อ่าบอกเส้นทางเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะทุกสิ่งที่เจี๊ยบเฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้อง ล้วนแล้วแต่อ่า อยากแบบ อยากให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะว่าการที่เฮาอ่าทำบุญสร้างบารมีน่ะ มันเกิดผลบุญแก่ตนเองเนาะค่ะ คิดสิ่งใดเฮาก็ได้จังซั่นเนาะค่ะ ให้พี่น้องอ่ะไตร่ตรองเบิ่งเนาะค่ะในสิ่งที่เจี๊ยบปฏิบัติมาเฮ็ดมาในระยะเกือบสิบปีเนาะค่ะพี่น้องอืม ว่ามันเป็นจังไดให้คิดเอาค่ะ บางคนบ่มักกะ บ่เป็นหยังค่ะเลื่อนผ่าน ก็แค่นั้นก็คือจบบ่อ่ะผูกบ่วงกรรมต่อกันเนาะพี่น้อง ตายละพี่น้องพระอาจารย์ไป เอาอันนั้นเนาะเอาไก่ทอดให้มาพระอาจารย์ไปล้างอะ ล้างแล้วบ่ว่าใครติ แต่บางเทื่อข่อยก็ใส่กันเรื่อยอยู่ดอก อืม บานอะถึงสงกรานต์เนาะค่ะก็ขอขมาครูบาอาจารย์คือเขาค่ะพี่น้องบางเทื่อกายว่าจาใดที่เฮาแบบล่วงเกินทันไปเนาะค่ะบางเทื่อด้วยรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเนาะพี่น้องอืม สาธุเด้อพระอาจารย์อย่าให้ลูกบาปเถอะ เอาเขาไปจานให้หมาเอาไก่ทอดไปให้หมาบ่ได้ไปล้าง บางเทื่อเฮ็ดไว้แบบพระอาจารย์น่ะล่ะนำล้างบ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดบางเทื่อแกเห็นเฮาแบบ ถ่ายคลิปเนาะนู่นนี่นั่นเห็นเฮาไหวอยู่นู่นนี่นั่นแกก็ นับถือค่ะซ้ำแบบญาติผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอาพระพุทธเอาพระธรรมเนาะค่ะ เขาอ่ะข่มจิตเฮาเนาะพี่น้องจิตม่านจิตอิหยังก็สร้างแต่ที่มันแบบฟุ้งซ่านเนาะค่ะพุทโธพุทโธพุทโธซอยใดค่ะพี่น้องมื้อแลงสวดมนต์นะ ตั้งจิตอธิษฐานเจริญภาวนาแผ่เมตตาเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อแลงมาอ่าเจอกันอีกที่เนาะค่ะช่วงอ่ะ สองสามทุ่มเนาะค่ะพี่น้องสวดมนต์พร้อมๆกันค่ะบ่มีหยังเว้าเนาะค่ะพี่น้องห่างหายจากการเฮ็ดอ่าคลิปเนาะค่ะ ระยะแบบใหญ่ๆเลยเนาะค่ะสองอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องบ่ได้แบบบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะเนื่องด้วยสุขภาพบ่แข็งแรง บ่มีไผถือกล้องให้เนาะค่ะโน่นนั่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็คือแบบเจ็บปานใดก็ตะเวนทำบุญเนาะค่ะตั้งแต่มื้อออกจากโรงพยาบาลพี่น้องเชื่อบ่ ข่อยอ่ะบ่ได้พักผ่อนเนาะอืมประมาณนั้นล่ะ คนมันอยากไปจิตมันแข็งทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ค่ะอยู่ที่จิตใจของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่แบบ ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะบ่ว่าจำนวนหน่อยหรือจำนวนมากมันบ่ขึ้นอยู่กับอ่า จำนวนเงินเนาะค่ะพี่น้องมันอยู่ที่จิตใจจิตใจที่เฮาอยากทำบุญแล้วก็สร้างบารมีอ่ะไปพร้อมๆ กันอ่ากับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆคนค่ะพี่น้องเจี๊ยบเชื่อว่า อ่ามาพ้อกันก็คือพี่น้องที่เคยร่วมบุญมาในอดีตชาติเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่เขามาในชีวิตเฮามาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกันกับเฮาก็คือพี่น้องสายบุญเนาะค่ะสายบุญสายบารมีค่ะ การที่ลงคลิปหรือว่าให้หวยก็คือให้แถมๆไปเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปแบบเกี่ยวกับให้หวยเด้อบ่ต้องมาถามข่อยข่อยบ่รู้ดอกว่ามันออกหยังอยากถือเลขอย่างเดียวค่ะ ศีลห้าค่ะศีลทานภาวนาค่ะ อืมชีวิตดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ถ้ามันบ่ดีก็สวนมัดกลับข่อยได้เลยถ้าเจ้าเฮ็ดได้ล่ะ พี่น้อง บ่มีหยังหายค่ะขอบคุณทุกๆคนที่ถามไถ่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะค่ะบางคนก็ส่งเครื่องอ่าน เครื่องแบบประคบฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องมาให้เห็นเจี๊ยบอ่าปวดหลังเนาะเพิ่นก็ส่งเครื่องประคบฮ้อน ส่งข้าวต้มขนมมาให้ลูกเจี๊ยบเนาะค่ะเจี๊ยบก็ขอขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะที่แบบ อ่าเมตตาเจี๊ยบแล้วก็คนในครอบครัวเจี๊ยบเนาะค่ะ ทั้งที่บ่แม่นญาติพี่น้องกันเนาะค่ะแต่เฮากะ มีจิตเมตตาให้กันค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าที่พี่น้องเจอมาในสิ่งที่มันบ่ดีหรือว่า อุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิตพี่น้องเนาะค่ะบุญกุศลใดก็ตามแต่ค่ะที่เจี๊ยบได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็สร้างมาค่ะ คนให้ยินดีให้ด้วยจิตเมตตาคนรับก็ยินดีรับ ด้วยอ่าจิตใจที่เป็นบุญกุศลเฮากะสิเกิดบุญแล้วก็ บารมีร่วมสร้างอ่าต่อๆกันไปร่วมกันไปเนาะค่ะพี่น้องกายวาจาใดที่เจี๊ยบเว้าออกไปหรือว่าเอื้อนเอ่ยออกไปบ่ถือบ่ควรเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะขออโหสิกรรมพี่น้องทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันอ่ะยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง สองสามทุ่มค่ะขอบคุณค่ะ